ของตัวเลขยอดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ปภ.แถลงยอดอุบัติเหตุทางการจราจรวันที่ หก ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พบว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า สามร้อย คนโดยจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดสุรินทร์เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงที่สุดค่ะซึ่งนายสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแถลงสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในวันที่ สิบสี่ เมษายน มีอุบัติเหตุจำนวน ห้าร้อยเก้า ครั้ง ผู้บาดเจ็บ ห้าร้อยสามสิบแปด คน เสียชีวิต ห้าสิบห้า คน ยอดรวมสะสมระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ เมษายน มีอุบัติเหตุรวม สองพันเก้าร้อยสิบห้า ครั้ง บาดเจ็บ สามพันเจ็ดสิบ คน และเสียชีวิต สามร้อยหก คน ส่วนจังหวัดที่มีอุบัติเหตุสะสมมากที่สุดค่ะ คือจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งร้อยเก้า ครั้ง และจังหวัดสุรินทร์มีผู้เสียชีวิตสูงสุด สิบห้า คนส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ยังคงเกิดจากการเมาสุรานะคะ แล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ ขณะที่รถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มวัยแรงงานร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ทางด้านของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกำชับเจ้าหน้าที่ให้เพิ่มความเข้มข้นดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน มุ่งเน้นป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ให้บริการขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยแก่ประชาชน จนสิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์ ทางด้านของนายแพทย์รัชตารัชตานาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกำชับโรงพยาบาลบนเส้นทางหลวงพร้อมรับมือกับอุบัติเหตุขากลับฉลองเทศกาลสงกรานต์อย่างเต็มที่ ซึ่งในช่วง หก วันที่ผ่านมามีประชาชนขอความช่วยเหลือผ่านสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า กว่า เจ็ดพัน ครั้ง และดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนกฎหมายขายเหล้าใน สี่สิบ จังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย รวมแล้ว ห้าร้อยสามสิบห้า รายด้วยกันค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ เจ็ด วันอันตรายนะคะ ยังไงคุณผู้ชมที่เดินทางกลับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ ใครที่ง่วงนะคะ ก็พักตามจุดพักรถต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าพกลูกอมเนี่ยรสเปรี้ยวๆก็ได้นะคะ
อืม
จากยอดอุบัติเหตุนะคะ